สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานค่ะ มันเทศแกงบวชหอมหวานมันอร่อยสุดยอดเลยนะคะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะค่ะขั้นตอนแรกค่ะ คุณแม่ก็จะนำมันเทศนะคะ วันนี้ใช้เป็นมันเทศสีแครอทค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ นำที่ปอกผลไม้ค่ะ มา มาปอกนะคะ จะได้ปอกง่ายๆ ถ้าใครไม่มีก็ใช้มีดที่ปอกผลไม้ธรรมดาก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ก็ปอกไปเรื่อยๆจนหมดค่ะค่ะ พอคุณแม่ปอกมันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณแม่ก็จะนำไปล้างให้สะอาด พอล้างเสร็จแล้วเราก็จะนำมาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นตามความต้องการได้เลยค่ะ หั่นเล็กหั่นใหญ่ตามความชอบนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะขอตัวหั่นไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการต้มมันนะคะ ตั้งหม้อค่ะ ใส่มันลงไป จากนั้นก็จะเติมน้ำเปล่านะคะ ลงไปค่ะ ใส่พอให้ท่วมมันนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ จากนี้คุณแม่ก็จะใช้เวลาต้มมันนะคะ ต้มมันให้สุก ใช้ไฟกลางในการต้ม ต้มไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุกนะคะ นี่ค่ะ มันของเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาเช็คดูนะคะ ว่ามันของเราสุกหรือยังโดยการใช้ทัพพีนะคะ จิ้มลงไปค่ะ ถ้ามันขาดอย่างนี้ก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ ต่อไปคุณแม่ก็จะใส่ใบเตยตามด้วยน้ำตาลค่ะ ความหวานปรับได้ตามความชอบนะคะ ค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ พอใส่กะทิลงไปใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือเพื่อตัดความหวานค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะเคี่ยวต่อประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพื่อเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอมันของเราได้ที่นะคะ เราก็ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับมันเทศแกงบวชนะคะ ของคุณแม่ก็เสร็จแล้วค่ะ สีสวยน่ารับประทานมากเลยนะคะ น้ำกะทิก็หอมหวานมันอร่อยสุดยอดเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ของครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ